สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับหลุยแฮปปี้มีบ้านนะครับ วันนี้ผมพามาดูไซต์นี้นะครับ นี่นะ เราตอกเข็มเสร็จแล้วนะครับผมเป็นอาคารขนาด 20 เมตรลึก 25 เมตรนะครับ พื้นรับน้ำหนัก 1 ตันต่อตารางเมตร เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันว่า เรามีวิธีการตรวจสอบจำนวนเข็มอย่างไรนะใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะโทรมาได้เลยที่ผมหลุยแฮปปี้มีบ้าน 0817052132 ถ้ามีอะไรแอดตามใต้ลิงก์นี้เลยนะครับไปรับชมกันดีกว่านะครับอ๋อเกือบลืมก่อนไปใครสนใจ ใครชอบนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ส่งแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เนื่องจาก คลิปนี้นะครับเป็น EP แรกของอาคารหลังนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูแบบ ตัวอาคารกันก่อนนะครับ อาคารหลังนี้เป็นโกดังขนาดหน้ากว้าง 20 เมตร ลึก 25 เมตรนะครับ ตัวอาคารเนี่ยจะอยู่ติดถนนสาธารณะ 1 ฝั่ง แล้วก็อีก 3 ฝั่งนะครับจะเป็นที่ดินนะครับ ตัวอาคารเนี่ยสูงอยู่ที่ด้านข้างนะครับ 8 เมตร เป็นทรงจั่ว ผนังด้านหน้านะที่ผมเขียนว่าตัว A เนี่ยจะมีประตูเลื่อนสไลด์เมทัลชีตรางบนนะครับ อยู่ที่ขนาดกว้าง 5 เมตร แล้วก็สูง 5 เมตร พร้อมกันศาสตร์นะครับ ยื่น 3 เมตร กันศาสตร์เนี่ยยาว 6 เมตรนะครับ มีประตู UPVC 1 บาน ตัวผนังด้านข้างเนี่ยจะเป็นผนัง BlueScope สีน้ำเงินนะครับ ส่วนสีขาวที่เราเห็นนี่คืองานก่ออิฐนะสูง 1 เมตรนะครับ ลูกค้ายังไม่ได้เลือกสีนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือที่ผมเขียนว่าตัว D เนี่ยก็จะมีประตูสไลด์เหมือนกันนะครับ เป็นประตูสไลด์เมทัลชีตขนาดสูง 5 เมตร กว้าง 5 เมตร เหมือนกับด้านหน้านะครับ แต่ว่ากันศาสตร์จะยาวกว่านะครับ กันศาสตร์จะเป็นขนาดทั้งหมด18 เมตรนะครับ โทษทีครับ 15 เมตร แล้วก็ยื่น 6 เมตรนะครับ ใช้งานกันเต็มๆ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นฝั่ง B ก็จะมีแค่เกล็ดระบายอากาศเท่านั้น แล้วก็มีผนังเมทัลชีต BlueScope แล้วก็งานก่ออิฐนะครับ ด้านล่างที่เป็นสีขาว ส่วนผนังฝั่ง C ที่เป็นด้านหลังนะครับ ก็ไม่มี detail อื่นๆนะครับ มีแค่เกล็ดระบายอากาศ 1 เมตรนะครับ ผนังเมทัลชีตแล้วก็งานก่ออิฐนะครับ หลังนี้ลูกค้าเลือกโครงสร้างโกดังเป็นเสา wide flange และตัวจันทันนะครับ หรือตัวจั่วก็จะเป็น wide flange เช่นกันนะ จะเห็นได้ว่าหน้ากว้าง 20 เมตรระยะเสาหรือที่เราเรียกว่าเบเสาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5 เมตร ฝั่ง 25 เมตรก็เช่นกันนะครับ ระยะเบเสานะครับก็จะอยู่ที่ 5 เมตร รอบอาคารนะวิ่งรอบแต่ไม่มีเสาตรงกลางนะครับ ดังนั้นใช้งานได้สะดวกสบาย ดูส่วนในความสูงนะครับ ความสูงของด้านข้างเนี่ยจะเป็น 8 เมตรนะครับ ซึ่งมันจะเป็นความสูงของตัวเสาและจันทันรวมกันนะครับ คือ 8 เมตร ส่วนตรงกลางเนี่ยจะสูงอยู่ที่ประมาณ 9 เมตรนะครับ เนี่ยนะครับภาพรวมของโครงสร้างอาคารหลังนี้ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบ 3D ที่เราออกแบบเพื่อที่จะคุยกับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแปลงงาน 3D เป็นงานวิศวกรรมเพื่อการผลิตและงานขออนุญาตต่อไป หลังจากที่เราเขียนแบบขออนุญาตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มกันที่การวางผังเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามผมมาตลอดจะรู้ว่าการวางผังเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะ วันนี้ผมคงไม่ได้มาลงรายละเอียดเรื่องการวางผังแล้วนะครับ เพราะว่าลงมาแล้ว 2-3 คลิปก่อนหน้านี้เพื่อนๆไปหาดูได้นะ เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ลิงก์ให้ นะครับ การวางผังนะสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องได้คือ 1 ตำแหน่งของตัวอาคารนะที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับตำแหน่งของตัวอาคารว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งถนนฝั่งหน้าฝั่งหลังนะครับ จะต้องห่างกันกับที่ดินข้างเคียงหรือถนนเท่าไหร่ แล้วก็ต้องได้ความสูงของระดับพื้นฟินิชเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพอผมวางผังเสร็จเนี่ยมันก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับ นี่คือผังอาคารหลังจากที่เราวางเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ระยะทั้งหมด ถ้าเห็นจากรูปนี้เห็นไหมครับ ผมอาคารของผมเนี่ยขนาด 20 กว้าง 20 ลึก 25 จะห่างจากถนนในแนวขนานนะครับ 35 เมตร ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านหน้าเลยแนว 35 ส่วนด้านซ้ายที่ติดกับป่ากกก็คือที่ดินเพื่อนบ้านเนี่ยห่างที่ 2.6 เมตร ซึ่งในใบขออนุญาตเนี่ยอยู่ที่ 2 เมตร ส่วนระดับดินนะครับจะอยู่ที่ฟินิชอยู่ที่ 170 เซนจากถนนนะครับ คือถนนเป็น00เนี่ยตัวพื้นอาคารเนี่ยจะสูงอยู่ที่ 170 เซน ปัจจุบันพื้นดินอยู่ที่ 120 เซนติเมตร ดังนั้นลูกค้าจะต้องถมดินเพิ่มที่ประมาณ 35-40 เซนนะครับ มาส่วนงานวิศวกรรมของแบบตัวฐานรากอาคารนะครับ หลังนี้เป็นอาคารโครงสร้างเหล็กนะ เราออกแบบฐานราก ที่อยู่รอบนอกที่เราเห็นนะครับ นั่นคือจุดรับโครงสร้างเสานะครับ ก็จะมีเข็ม มี footing มีตอม่อ มีคานคอดินวิ่งรอบนะ ส่วนพื้นตรงกลางนะครับ ออกแบบให้มีน้ำหนักรับโหลดอยู่ที่ 2 ตันต่อตารางเมตรนะครับ มาดูรายละเอียดของงานฐานรากเสาเข็มที่รับโครงสร้างเสากันดีกว่านะครับ จากในแบบนี้จะเห็นว่าของเราแบ่งเป็น 2 จุดนะครับ ก็คือ F2C2 กับ F1C1 F2C2 เนี่ยไว้รับเสาด้านข้างที่มีจันทันนะครับ ส่วน F1C1 เนี่ยไว้รับเสาที่อยู่ตรงกลางจั่ว จะเห็นว่า F2C2 เนี่ยจะเป็นเข็มคู่นะครับเป็นเข็ม I22 นะครับ safe load อยู่ที่ 20 ตันพายนี่นะตัวนี้เลย ส่วน F1C1 เนี่ยจะเป็นเข็มเดี่ยวนะครับเพราะรับแรงน้อยกว่านะครับจะเป็นเข็ม I22 เช่นกันนะครับ แต่ว่าต้นเดียวนะรับโหลดอยู่ที่ 20 ตันพายต่อต้นนะครับ ส่วนเข็มพื้นนะครับจะเป็นเข็ม I18 นะ safe load อยู่ที่ 15 ตันพายนะครับ ตัวนี้ความกว้างจะอยู่ที่ 2.5 คูณ 2.5 เมตรโดยประมาณในแต่ละต้นนะครับ นะถ้าดูตามแบบก็คือ ตีเป็นกริดเลยนะทุกๆ2เมตร50ก็จะมีเข็ม I18 นะครับ1ต้น1ต้นไปเลยเรียงกันไปจนเต็มผืนนะครับ เมื่อรู้แบบแล้วนะครับเราก็มาตรวจสอบขนาดเข็มกันดีกว่า ของ Happy Warehouse ของเรานะเราใช้เข็ม I ที่เป็นเข็มมอกนะครับสำหรับไซส์นี้ นี่นะครับมันเขียนว่า I22 นะครับ นี่เป็นเข็มมอกนะครับ อันนี้ลึก 10 เมตรต่อท่อนนะครับ เพราะว่าโซนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19-20 เมตรก็จะได้ค่าโบรเขาทำให้ได้ค่า safe load 20 ตันพายหรือ 15 ตันพายตามแบบนะครับ นี่คือรูปของเข็ม I นะครับ ที่เป็นเหล็กนี่คือเอาไว้เชื่อมต่อนะครับส่วนที่เป็นเหล็กกับเป็นเหล็กก็จะไว้เชื่อมด้วยกัน ส่วนที่เป็นเข็ม I18 นะก็จะต้องเขียนว่า I18 นะครับ ซึ่งวันนี้มันยังไม่เข้ามานะผมมีแต่ I22 เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู เมื่อถึงกำหนดวันตอกเข็มนะครับเราวางผังไว้แล้วเราวางหมุดในการตอกเอาไว้แล้วนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการตอกเข็มนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่วิศวกรรมเข้ามาควบคุมนะครับดังนั้นเพื่อนๆบางทีก็ไม่เป็นไรนะครับแค่ดูไว้แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเราต้องรู้ ขนาดของเข็ม นะครับแล้วก็จำนวนของเข็มในแต่ละจุดที่จะต้องตอก ไว้สำหรับทวนสอบ นะ ก็หลังนี้ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจ Happy Warehouse ของเราให้เราเริ่มดำเนินการตั้งแต่ฐานรากจนกระทั่งโครงสร้างนะครับ ไซต์นี้ตั้งใจไว้ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ เราไปดูการตอกเข็มกันดีกว่านะครับ1ต้นก็ใช้2ท่อนนะครับหลังนี้ การออกแบบให้ได้ค่า safe load ที่ 20 ตันพายหรือ 15 ตันพายตามแบบนะวิศวกรเขาจะคำนวณมานะครับว่า พื้นที่แต่ละพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ต้องใช้ลูกตุ้มเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ใช้เขาเรียกว่าขนาดความยาวของเข็มเท่าไหร่นะครับอันนี้เพื่อนๆปรึกษาวิศวกรที่ออกแบบได้เลยนะ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน เมื่อทำการตอกเข็มเสร็จนะครับ เพื่อนๆสามารถเดินนับจำนวนเสาเข็มได้เลยนะครับ ว่าตรงกับแบบที่ให้มาหรือเปล่า ผมแนะนำนะครับว่าเราแยกออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนที่รับโครงสร้างเสาก็คือรอบนอกนี้นะ ก็ลองดูเลยครับว่าแต่ละจุดจะต้องมีเข็ม2ต้นกับเข็ม1ต้นโดยใช้ I22 นะครับ ส่วนของตรงกลางที่เป็นเข็มตอกปูพรมตรงนี้นะครับก็ต้องเป็นเข็ม I18 นะครับแล้วก็ระยะห่างก็นับตามจำนวนเข็มเลยนะครับอย่างเช่นแถวหนึ่งเนี่ย จะต้องมีทั้งหมด8ต้นนะครับแล้วห่างกันทุกๆ2.50 เมตรถ้าตามแบบอันนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปทำการตรวจสอบนับจำนวนและวัดระยะกันได้เลยนะครับ หลังนี้นะครับผมตอกเข็มเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับเรามาเดินตรวจสอบด้วยกันดีกว่านะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะครับการตรวจสอบแบ่งเป็น2ส่วนนะส่วนที่เป็นจุดรับโครงสร้างเสานะครับเป็นเข็ม I22 นะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะมี2ต้นนะครับฝั่งหนึ่งก็จะมี1ต้น เราก็ทำการเดินตรวจรอบอาคารว่าครบถ้วนนะครับ นี่นะครับนี่คือแนวจุดรับเสา มี2ต้นนะครับที่เห็นเพื่อนๆเห็นต้นเดียวเนี่ยอีกต้นหนึ่งเนี่ยมันจมอยู่ในดินนะครับผมแต่ยังอยู่ในระยะ ที่ทำการตัดเสาเข็มเพื่อทำ footing ตอม่อขึ้นมานะครับ วิ่งไปเรื่อยๆส่วนตรงกลางก็จะเป็นเข็ม I18 นะครับทุกๆ2.50 เมตร ผมวัดระยะให้เรียบร้อยหมดแล้วมีครบหมด ตามจุดเลยนะครับ นี่นะ นี่เป็นกระบวนการตรวจสอบง่ายๆนะครับจำนวนนะไม่เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพเข็มนะครับคุณภาพเข็มเนี่ยต้องให้ ช่างที่ทำการตอกเข็มเขาประเมินทุกๆต้นช่วงที่กำลังตอกนะครับว่าตอกแล้วได้โบรเขาไหมได้ระยะความลึกไหมเข็มหักหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ เพื่อนๆจะตรวจสอบยากเองยากนะอย่างไรก็ จ้าง ผู้รับเหมาที่เขามีความรับผิดชอบนะครับในการทำจะดีที่สุดนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ผมให้ความรู้ในการตรวจสอบนะครับตั้งแต่การวางผังแบบ จำนวนเข็มแล้วก็ขนาดของเข็มนะครับในการทำอาคาร เป็นไงครับ นี่นะ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะโทรมาได้เลยหรือ HappyMeebaan 0817052132 ถ้าไม่ใช่อะไรตามใต้ลิงก์นี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ